ตอนที่ 250 แนะนำศิษย์ใหม่ เมื่อโอเสินเฟิงเงียบไปหนิวซิงไห่ก็ถามขึ้นมา อาจารย์โอพวกเราเข้าไปในสำนักคังเฉียงได้หรือไม่ เหลยเจี้ยนเองก็มองไปที่โอเสินเฟิงพวกเขาได้เห็นพลังของเจ้าสำนักด้วยตาตัวเองมาแล้วและพวกเขาก็ได้ยินจากเท่าเทียนจีว่าสำนักคังเฉียงนั้นโดดเด่น โอเสินเฟิงยังคงแสดงสีหน้าเฉยเมยและมองไปที่เหลยอ้าวก่อนที่จะถามขึ้นพวกเขาเป็นศิษย์แล้วเจ้าล่ะเจ้ามาสำนักคังเฉียงแห่งนี้ทำไม เหลยอ้าวแสดงท่าทีอายและตะโกนขึ้นมา ข้ามาเพื่อเฝ้าประตูสำนัก โอเสินเฟิงตกใจเฝ้าประตู ผู้บัญชาการหวังพร้อมกับทหารต่างก็เปลี่ยนสีหน้าและมองไปที่เหลยอ้าวด้วยความตกใจ ชายคนนี้กำลังจะมาแย่งงานของเราหรือผู้บัญชาการหวังมองไปที่เหลยอ้าวด้วยสีหน้าบิดเบี้ยวไป การได้มาอยู่กับสำนักคังเฉียงคือจุดสูงสุดในชีวิตของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะมีระดับการบ่มเพาะแค่ขอบเขตฉีซวนแต่พวกขอบเขตว่าซวนหรือตันซวนก็ไม่ได้หยาบคายกับพวกเขา ดังนั้นการปรากฏตัวของเหลยอ้าวจึงเหมือนกับว่าสิทธิพิเศษที่พวกเขาได้มานั้นกำลังจะหายไป นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่พวกเขาจะยอมรับได้ เหลยอ้าวไม่ได้เห็นสายตาของผู้บัญชาการหวังและทหารคนอื่นๆเขากระแอมและพูดขึ้นมาผู้เฒ่าบอกว่าหากข้ารับปากว่าจะมาเฝ้าประตูสำนักให้เขาก็จะแนะนำหลานข้าให้กับสำนักคังเฉียง โอเสินเฟิงคิดข้าเข้าใจแล้ว เหลยอ้าวตะลึงเขาไม่มั่นใจในสิ่งที่โอเสินเฟิงจะบอก โอเสินเฟิงมองไปยังทั้งสามคนก่อนจะพูดขึ้นเจ้าสำนักยังไม่กลับมาข้าไม่อาจจะทำอะไรให้พวกเจ้าในตอนนี้ได้ ดังนั้นหนิวซิงไห่กับเหลยเจี้ยนจะเข้าไปในสำนักคังเฉียงก่อนเพื่อรอเจ้าสำนักกลับมายืนยันตัวตนของพวกเจ้าสำหรับเจ้าเหลยอ้าวเจ้าเฝ้าที่ประตูนี้ได้เลย อาจารย์โอผู้บัญชาการหวังกังวลและกระซิบขึ้นมา ที่มาของชายชราคนนี้เราก็ไม่รู้แน่ชัดมันดูไม่ปกติ กลุ่มทหารด้านหลังต่างก็พากันพยักหน้า โอเสินเฟิงไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องให้ดีแน่นอนว่าเขาเข้าใจสิ่งที่ทหารพวกนี้คิดแต่สำนักคังเฉียงไม่ได้ต้องการคนที่อ่อนแอหากมีคนที่แข็งแกร่งต้องการฝ่าเข้ามาในสำนักทหารพวกนี้คงไม่อาจจะหยุดยั้งได้ เขาคิดทบทวนและพูดขึ้นผู้บัญชาการหวังพวกเจ้าเฝ้าประตูต่อไปตามปกติและทำตามที่เหลยอ้าวสั่งการด้วย แม้ว่าจะไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เขาต้องการแต่ผู้บัญชาการหวังก็ไม่กล้าคัดค้านเขาได้แต่ตอบกลับด้วยความเคารพได้ ตราบใดที่เขายังอยู่ที่นี่ต่อได้เขาก็พอใจแล้วตำแหน่งอาจจะไม่สูงส่งเท่ากับแต่ก่อนแต่มันก็ดีกว่าถูกไล่ออกจากที่นี่ไป พวกเจ้าไม่ต้องกังวลอะไรหรอกเหลยอ้าวผู้นี้อยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นกลางเจ้าทำตามที่เขาบอกเขาก็ไม่อาจจะยึดสิทธิ์ที่พวกเจ้ามีได้บางทีเพราะทหารพวกนี้ทำดีมาตลอดโอเสินเฟิงจึงปลอบใจพวกนี้ ผู้บัญชาการหวังได้ยินแบบนั้นก็มองไปที่เหลยอ้าวด้วยความแปลกใจตันส่วนขั้นกลางหรือ เขารู้ว่าเหลยอ้าวนั้นแข็งแกร่งแต่เขาไม่คิดว่าเหลยอ้าวจะอยู่ขอบเขตตันส่วนขั้นกลางได้ชายคนนี้แข็งแกร่งกว่าเซินถูเซอร์และเถิงกวงซะอีก เหลยอ้าวไม่ได้แสดงท่าทีอะไรออกมา แต่เห็นจากท่าทีของทหารพวกนี้แล้วก็ทำให้เหลยเจี้ยนรู้สึกภูมิใจแทนปู่ตน โอเสินเฟิงหัวเราะออกมาโอ้เหลยอ้าวเจ้าอยู่คุยกับผู้บัญชาการหวังและทหารเลยหนิวซิงไห่เหลยเจี้ยนพวกเจ้าสองคนมากับข้า หลังจากนั้นโอเสินเฟิงก็หันหลังกลับแล้วเดินขึ้นบันไดเข้าไปในสำนักหนิวซิงไห่และเหลยเจี้ยนมองหน้ากันก่อนจะเดินตามไปด้วยความตื่นเต้น ท่านปู่เราขอตัวก่อนเหลยเจี้ยนบอกกับเหลยอ้าวก่อนจะรีบตามโอเสินเฟิงไปหลังจากที่พวกนั้นเข้าไปในสำนักแล้วไม่นานพวกเขาก็ได้มาพบกับกลุ่มสัตว์อสูรที่กำลังสร้างตึกกันอยู่ หนิวซิงไห่หยุดและมองไปที่มังกรแดงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆนี่มัน เหลยเจี้ยนตะลึงและรู้สึกสับสนสัตว์อสูรกำลังสร้างตึกงั้นหรือ ไม่ต้องแปลกใจมากับข้าโอเสินเฟิงมองไปยังทั้งสองและพูดด้วยท่าทีเฉยเมยหากเจ้ามีคำถามก็จงถามเพื่อนร่วมชั้นเอาหนิวซิงไห่และเหลยเจี้ยนได้สติทันทีและรีบตามโอเสินเฟิงไปไม่กล้าที่จะหยุดอีก ไม่นานพวกเขาก็ได้มาพบกับเซียวเหยียนโจซินเออร์อูเฉินและคนอื่นๆที่เพิ่งออกมาจากห้องเรียน มานี่โอเสินเฟิงหยุดและบอกกับทั้งสองคนนี่คือเพื่อนร่วมชั้นของพวกเจ้า เซียวเหยียนและคนอื่นๆได้ยินแบบนั้นก็มองไปที่ทั้งสองคนด้วยความแปลกใจก่อนที่หลินหมิงจะถามขึ้นอาจารย์โอพวกนี้คือศิษย์ใหม่งั้นหรือ โอเสินเฟิงพยักหน้าและพูดขึ้นพวกเขาสองคนคือหนิวซิงไห่และเหลยเจี้ยนพวกเจ้าพาพวกเขาไปที่หอพักหากพวกเขามีคำถามอะไรก็จงอธิบายให้พวกเขาฟัง เหล่าศิษย์ต่างก็พากันพยักหน้าและเดินเข้ามาหาศิษย์ใหม่ทั้งสองคนในเวลาเดียวกันหนิวซิงไห่กับเหลยเจี้ยนก็แอบมองไปที่ศิษย์เก่าหนิวซิงไห่ไม่ได้มีระดับการบ่มเพาะอะไรเป็นธรรมดาที่เขาจะไม่รู้สึกถึงพลังของคนอื่นๆแต่เหลยเจี้ยนนั้นต่างออกไปเหลยเจี้ยนอยู่ขอบเขตว่าส่วนขั้นต่ำแค่เพียงมองเขาก็เข้าใจระดับการบ่มเพาะของทุกคน ศิษย์ว่าส่วนขั้นต่ำขอบเขตฉีส่วนขั้น9 8 7ไม่มีใครต่ำกว่าขอบเขตฉีส่วนขั้นที่6เลยเหลยเจี้ยนใจสั่นพร้อมกับเบิกตากว้างด้วยความเหลือเชื่อ มันจริงที่ว่าระดับการบ่มเพาะของศิษย์เก่าไม่ได้สูงกว่าเขาแต่อย่าลืมว่าเขาอายุ 29 ปีแล้วยกเว้นแค่อูเฉินอูโม่และเติ้งชิวฉานแล้วศิษย์ส่วนมากนั้นอายุแค่ 17-18 ปีและเซียวเหยียนเองก็อายุเพียง 20 ปีอูซินซินที่เด็กที่สุดนั้นอายุแค่ 15 ปี เหลยเจี้ยนถึงกับขนลุกข้าอยู่ในกลุ่มอัจฉริยะเข้าแล้ว